แดง
จ๋า
แดง
จ๋า คืออะไรอ่ะ โอ้ มั่นใจ
หาตังค์ใช้หน่อย
เหรอ ขนาดนั้นเหรอ โอ้
สู้ได้เปล่า
ย เอ้ย
สู้ได้หรือเปล่า
มั่นใจ
200 ไม่พอ พอเปล่า
เอา 2,000 แล้วกัน โอ้ มั่นใจมากนะนี่น่ะ โอ้ย
แน่ใจ
เออ
แน่ใจ
เออ มาสิ มา ตายแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจนะ
อย่าลองนะ อย่าลองนะ อย่าโทร
ไม่ต้องเกรงใจ
อย่าโทรหา อย่าทายแล้วกัน
ไม่ต้องเกรงใจนะ
เออ โอเค
หนึ่ง สอง สาม แรงมีแค่นี้แหละน้อง เดี๋ยว
เอ้ย